งอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนเนาะว่า วันนี้โฟกัสคิดว่าจะได้เค้กเป็นรสอะไรคะ
ฮะ
จะได้เค้กเป็นรสรสชาติอะไร
รสชาติอะไรช็อกโกแลตแล้วกัน
ช็อกโกแลต
น่าจะเดาไม่ยากนะ
ใช่หรอ
ใช่ปะ
หรือเปล่า ได้เค้กกี่ปอนด์อ่ะ มีมีกี่ปอนด์กี่ปอนด์
ปอนด์หนึ่งมันมันนับยังไงครับเนี่ย อ่ะสัก
อ่ะกี่ปอนด์
สองสามปอนด์ครับ
น้อยไป อ่ะแม่กี่ปอนด์กระซิบกระซิบ
ห้าปอนด์โอเคครับ
ห้าสิบปอนด์
ห้าสิบปอนด์เลยเหรอครับ อันนั้นเค้กเค้กแต่งงานป่ะครับ
มากไป ห้าปอนด์ห้าปอนด์อ่ะห้าปอนด์
ห้าปอนด์เอาห้าปอนด์
อ่ะแล้วราคาเราไม่ต้องเราไม่ต้องเดาเนาะคิดว่า
อ่า
ได้อยู่
อ่าอ่า
อ่ะสำหรับโฟกัสแล้วแม่แม่น่าจะหาของที่ดีที่สุดให้เนาะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
อ่าฮะ อ่ะวันนี้ครบรอบวันที่ยี่สิบดีใจไหม
ดีใจ
เอ้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ก็ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดขวบ
ยี่สิบเอ็ดขวบผ่านยี่สิบมาแล้วยี่สิบเอ็ดแล้วเป็นไงบ้าง
ดีใจดีใจ ก็ยี่สิบปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าตัวเองแบบผ่านอะไรมาเยอะครับสู้สู้อะไรมาเยอะมากๆกับตัวเองด้วยแล้วก็
อืม
กับ เอ่อความสำเร็จที่เราต้องแบบว่า ดิ้นรนเข้าหาหรือว่าแบบ เราพยายามทำให้ตัวเองแบบ ให้ตัวเองแบบเอ่อโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อืม ตลอด
ทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างจะลำบาก ตั้งแต่ที่ผ่านมานะก็ ประมาณนี้ใช่
หนึ่งปีเรียกได้ว่า หนักหน่วงสุดๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นชีวิตที่หนักหน่วงมีหลายเรื่องมากๆแต่ว่าก็มีแม่ๆพ่อๆที่คอยให้กำลังใจเราเนาะ
ใช่ครับผมก็ตรงนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบคอย support ตั้งแต่ แรกๆจนมาถึงวันนี้นะครับผมจนผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ขวบแล้วก็
เฮ้ย
หวังว่าทุกคนจะ support ผมไปเรื่อยๆนะครับผม
อ่ะ Happy birthday to you
<laughs> ขอบคุณครับ
Happy birthday to you
โอ้โห
Happy birthday อ่ะ Happy birthday
Happy birthday ทุกคนช่วยกันร้องนะครับ To you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เออ
อ่ะ
Happy birthday to you
เออแม่แม่เดี๋ยวขยับไปฝั่งนู้นได้นะคะฝั่งนู้นได้ฝั่งนู้นได้
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครับขอบคุณครับอธิษฐานก่อนใช่ไหมครับ อ่ะโอเคครับได้ครับเดี๋ยวจุดให้หมดก่อนนะครับผมได้ครับได้เดี๋ยวอธิษฐานรอนะครับจะได้พอหลายๆข้อหน่อยครับระหว่างรอจุดเทียน
อ่า
โอเคครับไป ให้ไปอีกรอบเหรอครับ
Happy birthday อีกรอบนึงอีกรอบนึงโอเคค่ะ อีกรอบนึง
อีกรอบนะครับผมอ่า
อ่ะทุกคนพร้อมร้องพร้อมกันนะคะ
ลองพบกันนะครับในไลฟ์ด้วยนะครับผมลองพบกันนะครับ To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday birthday to you Happy birthday to you
To you Happy birthday to you อ่ะทุกคนร้องพร้อมกันนะคะ Happy birthday Happy birthday
อีกรอบอีกรอบครับอีกรอบ
อีกรอบอีกรอบอ่ะจะได้ขอพรแบบหลาย ๆ ข้อไง
ใช่
อ่าไอ้จบยังจบยังจบ
จบจบ โอเคครับ
โอเคค่ะ เป่าเค้กได้เลย
ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวฝากไมค์
ถ่ายรูปมายิ้มแฉ่งแชะอ่ะความหล่อของเรานี่มันกระแทกกล้องอ่ะเออ เค้กก็เริ่มเลย เอ้ยแม่แม่เข้าไหมคะแม่แม่แอดมินเข้าไหมคะอ่า
มาในทีมคาวบอยนะครับวันนี้
cowboy cowgirl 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 อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเขาไปร้องเพลงนี่แหละ เจ้าที่แรงอ้ายจองแย่งซีนนี่อ่าพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามแชะสวยมากค่ะ อีกรอบหนึ่งเลิศอ่าวางวางเค้กได้เลยค่ะโฟกัส
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวเอาไปไว้ที่เดิม
โอเค ได้เนาะ คือซื้อมาตั้งห้าปอนด์เนาะแม่เนาะก็อยากจะให้เห็นแบบเด่นๆนิดนึง
ใช่ตัดก่อนตัดก่อน
วันเกิดโฟกัสจรัสพลทั้งทีนะคะ
แล้วเป็นเค้กลิเวอร์พูลด้วยคือแบบตรงใจมาก
ลิเวอร์พูลเออเป็นทีมที่เราเชียร์ไงเมื่อคืนเป็นไงเชียร์บอลไทยกับเวียดนาม
ใช่ ใช่ <laughs>
อ่า
เอาเอาโฟกัสตัดเค้กให้แม่
อ่ะเดี๋ยวตัดเค้กตัดเค้กนะคะ
อ่ะเดี๋ยวตามมา โอเคเดี๋ยวตัดเค้กก่อนนะครับ
ตัดตรงกลางไปก่อนเลย
ตัดตรงกลางใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำไม อ๋อ ตัดเลยตัดเลย
ซึ่งเค้กค่อนข้างใหญ่ ตัดค่อนข้างยากเนาะแม่เนาะ
โอเค งั้นหนึ่งสองอ่ารอรอรอเทียนเทียน
ไม่
หนึ่งสองสามแล้วตัดใช่ไหมแม่แม่จะจะถ่ายจะถ่ายโอเคโอเค
อ่ะใครเป็นคนเลือกคะเค้กนี้เค้กใหญ่ขนาดนี้ห้าปอนด์เป็นของเธอนะ ใครเป็นคนเลือกอ่า
ใครเป็นคนเลือก
ใคร
ถามเดา
ครับเนี่ย
เป็นคนเลือกเอ่ยแล้วเธอว่าใครเป็นคนเลือกให้เธอทายมา
เดาซิเดาซิใครเป็นคนเลือก
โอเคเรียบร้อย
ใคร
แม่ออสปะครับ
ที่แม่แม่เอ็ดมินสิลูกใช
หรือแม่แอดมิน
แม่แอดมิน
่
<laughs>
นะ เค้กลิเวอร์พูลเลยนะเนี่ย
เอาก็
จริง
รู้ว่าลูกชายชอบ
อะไรนะครับ หนึ่งสองสาม
รู้ว่าลูกชายชอบ เขาก็เลยซื้อมาให้เนาะแม่เนาะ
ใช่เอาชิ้นเล็กๆลูกเออ
อืม <laughs>
สามชิ้นสี่ชิ้นของคุณยาย
เค้กนี้หนูว่าต้องอร่อยแน่นอน ใช่ไหมอ่า
เอาลูก
ปึ้ง ผมไม่เคยตัดเค้กแบบนี้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย
ก็เนี่ยจะให้โฟกัสเลยอะไรที่โฟกัสไม่ได้ก็คือทำให้ลูกสมหวังทุกอย่าง
อะไรโอ้โหอะไรมี
อืม
ไอ้
ว้
เก็บ
อ่าระวังนะเอ้ย
า
เออเอาเอาอีก
เค้กช็อกโกแลตตามที่เดาเลย
อันนี้ของแม่
ขอทิช
ของคุณ
คือเค้ก
ชู่หน่อย
ยายของคุณยายทิชชู่
ช็อกโกแลตจริง
ครับ อ่ะเอาไม้ให้หน่อย
ๆ แต่ที่คาดเดาไม่ได้คือลิเวอร์พูลมีด้วย
อันนี้ของคุณยายลูลูนะครับผม
อ่าของคุณยายลูนะค
ครับ
เอาไปให้เอาไปให้สิ
ะ
ได้ครับ เออ
เออเออเออเดี๋ยวสิ
อ่ะได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวให้คุณยายมารอข้างข้างหน้าเลยได้ไหม จะได้แบบ
อ่าค่ะได้
มอบมอบให้คุณยาย
ไม่ต้อง
คุณยายลูนะคะ
เดี๋ยวคุณยาย
ครับ
คุณยายวิมล
เอาเอาเอา
อ่ะตัดเค้กให้คุณยายวิมลด้วยนะคะ
ครับ
คุณยายวิคุณยายวิมล
สักครู่นะครับเพื่อนเลย
เอาเอา
นะครับ ครับ ได้ครับได้ครับ โอเค
เอาอีกชิ้นนะไม่โอ๊ตนะไม่โอ๊ต
เค้กใหญ่มากคุณแม่กินหมดไหมเนี่ย แล้วมันมีหน้าโฟกัสด้วย
จะบอกว่าผมยังตัดเค้กไม่เซียนนะครับ ไม่ค่อยได้ตัดก็ จะช้าหน่อยนะครับแม่ <laughs> รอก่อนนะครับ
ใช่แล้วเมื่อกี้คุณยายกินเค้กก็เริ่มเลย
โอเค
โอเคค่ะคุณ
อย่างนี้ปะ
ไม่ต้องใหญ่มากเออเล็ก
ยายวิมลได้แล้วเนาะ
โอเคครับ
ๆเออเล็กๆก็พอไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปทาน
ค่อยๆนะคะโฟกัสเดี๋ยวเค้กมันจะเปิดมันจะเลื่อนชุดนะ
ว่า
อ่ะ โอเคโอเคตกก็ไปใกล้ๆ เออช่วยไม่ได้มันเลอะเอาเอาลูกนี่นี่นี่กระจกไปลูก เออ
อันนิดนึงอันนิดนึงเฮ้ยเราลุ้นมากเลย
เอาเอา ให้คุณยายก่อน
ลุ้นมากการตัดเค้กของ
ลุ้นมากตอนนี้
เอาให้คุณยายให้คุณยาย
โฟกัสคือต้องไปฝึกใหม่นะคะ
ลุ้นกว่าอะไรอีก
ไม่ได้นะคะคือปีหน้าต้องมา
ขอบคุณนะครับ
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
แบบเซียนแล้วนะตัดเค้กแบบเซียนๆเลย
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
คุณยายกุหลาบค่ะ
ให้ไม่โอ๊ตให้ไม่โอ๊ต
คุณยายกุหลาบ
ไม่โอ๊ต
อ่า แม่กุหลาบ แม่กุหลาบ
ตัดก่อนตัดแล้วไม่กลับมาแล้วตัด
ได้ครับ
นิดเดียวไม่ต้องมาก
ได้ครับ ชึบ
อย่ากดอย่างนั้นแหละ
โห เริ่มเซียนแล้ว ครั้งแรกไม่เท่าไหร่
เริ่มเริ่มแล้ว
ครั้งต่อไปเริ่มเซียน
ครั้งแรกครั้งแรก สั่นหน่อยสั่น
สั่นนิดนึงเออเพราะว่าเทปมันเหลือมันใหญ่
อ่าเสียแล้ว
อ่ะสุดท้ายไม่ออนไม่ออนนะคะ เดี๋ยวรับ